ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ คู่ EG เป็นแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้าน แรงซื้ออ่อนแรงนะครับ เดี๋ยวดูแท่งนี้จบอย่างไร เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มีแรงขายลงมาสูงด้วยแต่ถ้าเขาขึ้นไปบริเวณแถวๆเส้นบนนะครับนะเส้นบนนะบริเวณเส้นสีฟ้านะผมจะเข้าออเดอร์นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปถึงนะ เดี๋ยวลองดูขึ้นถึงไหม ถึงไหม อีกนิดนึง โอเค มี reject มี reject ไหม มี reject ครับ เข้าออเดอร์นะครับทีนี้เรามาลุ้นกันเลยนะครับ มาลุ้นกันเลยออเดอร์ที่ 2 ของกองที่ 2 นะครับถ้าเราชนะเราจะจบงานนะครับ แต่ถ้าเราแพ้เราจะไปกองที่ 3 นะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นแนวต้านนะครับนะมองว่ามันเป็นแนวต้านกราฟเหมือนจะเป็นกรอบ sideway ด้วยนะครับกำลังเนาะเดี๋ยวเราลุ้นกันก่อนนะครับ อีกนิดนึงครับ 10 วินาทีแรงขายโอเคสู้เขาหน่อยลูกมันต้องอย่างนั้นมันต้องลงแล้วแหละ อีก 2 1 โอเคครับสวยงาม win ไปครับ2ออเดอร์ติดเราจบงานแล้วนะครับ